เอ่อ monster are replaced อ่ะ crap อ๋อ
เฮ้ยเขาทำ augment ไปอยู่ข้างๆแล้วขอบคุณ
อ่ะ augment อะไรอยู่ข้าง
ใช่ป่ะ
ไอเลือก portal
อ๋อไม่ใช่เลือก portal โอ้โหเอ้ยผมอยากให้มัน augment มันเป็น shop แยกอะแล้วผมอยากเห็นตัวละครใน shop ผมอยากเห็นพร้อมกันอะ
ไม่เข้าใจ
ไม่ก็ตอนเลือก augment ใช่ป่ะ
อ่า
คือพอเรากดพับ augment อะเราจะไม่เห็น shop คือบางทีผมอะจะเลือกเลือก augment อะจาก shop ล่าสุด
อ๋อ ไม่ ยังยังยังไม่ทำระบบนั้นนะ
แล้วไปไฟกันนอนเขาออกไปแล้วเหรอ
ใช่ปื้มกลายเป็น red buff
โอ๊ยไม่เล่นแม่งแล้วยาสู
ไอ้ปื้มมีคอมชื่อว่าพัง
ก้าวเลย
เวลาปื้มลงพังใช่ไหมปื้มจะกด
อืม
D-Dog ในราคาหนึ่งบาท แล้วตัวพังก็จะเก่งขึ้นเรื่อยๆว่าแล้วกูเล่นดีกว่าไม่เอากูเล่นพังละตอนนี้
กดดีด็อกแล้วเก่งขึ้นเหรอดีด็อกผมมุดลงไปแล้วอะคือผมขนาดผมกด
ปื้มได้ยินที่พี่พูดปะ เนี่ย
D dog ในคีย์บอร์ดไม่ได้จนผมต้องไปตั้ง macro ในเมาส์อะ
ไม่มึงก็เปลี่ยนปุ่มสิสัตว์ไอ้ควาย
พี่อยากให้ปุ่มอื่นมันพังอีกเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ฮะ
โอ้ยแล้วมันเป็นพิษเมย์แล้วกูเล่นพังทำไมเนี่ยวิไป birthday ดีกว่าอุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ ก็คือครั้งแรกที่มีเงินห้าสิบโก ก็จะได้ Diamond Hand เท่ว่ะ แล้วซื้อ Diamond Hand ก็เอามาปั๊มตังปั๊มตังดิไม่เอาผมไปเล่น birthday ดีกว่า
Nakama.
Richman Shop ผู้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน จะเติมเกม LOL ก็ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ได้ในราคาที่ถูกกว่าเติมเองแน่นอน สามารถเติมผ่านเว็บไซต์ richman shop dot com ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระสูงสุดถึง สิบ เดือน หรือช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้านะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมอื่นๆอีกมากมายไม่ว่าจะเป็น Roblox Riot Steam GrabFood Line Tinder อยากเติมเกมแบบสุดคุ้มสุดไวเติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop
อ้าว
เอาอะไรปื้ม
เป็นผมเอาเงินละอืมเป็นผมอะถ้า augment อันนั้นมันมาอันแรกอะไอ้ตรงกลางที่พี่เปลี่ยนไปอะผมกดแบบไม่ลังเลอะคือผมพร้อมไป
ผมก็พร้อมที่จะเงี้ยเงี้ยนะเอ้ย ใคร open board วะเนี่ย what the fuck กดปุ่มจนยุบ <laughs> อะไรพีมึงอะตัวดีเลย
อะไรพี่ผมเล่นสี่บาท
กี่ดาวกี่ดาวบอกเขาไป
ดาวเดียวก็พอหาไม่เจอ
<laughs> มาฉีกกันแล้ว <laughs> ฉีกเฉย
พี่จำ augment ไอ้นี่ได้ป่ะมันจะมีเพิ่มขนาดทีมแต่ว่าได้รับ damage สองเท่าอะ
อ่า
มันมีเหมือนมีคนเคยได้ต้นเกมปะจำไม่ได้แล้วแม่งขายบอร์ดทั้งบอร์ดเลยพี่คือแม่งบอก
ขายเพื่อเฮียอะไร
คือแม่งไม่ชอบด่านไอ้เขาเรียกประตู bundle ที่คนเลือกอะไอ้ประตูมิติที่คนเลือกอะแม่งไปแล้วใครจะอยู่ก็อยู่กูไป
อ่าฮะ แล้วใครไปบ้าง
ผมไปก่อนแม่งอีก
กดออกเหรอ เงียบไหลนะไอ้สัส
ทำไมยาสูมันมีเรืองแสงอะพี่มันเป็นโชเซ่นนี่เป็นไงผมพูดถูกต้อง
เออ Headliner Headliner Headliner
มันเป็นทีมดนตรีครับ
คอมอะไรครับตอนนี้ เออไม่รู้ครับเป็นตังเฮ้ยทำไม open board สองคนเนี่ยมันไม่อยากเล่นกันหรอ
รู้สติพี่รู้สติ
ทำไมไม่ชอบพิทเมย์เหรอ
พี่ก็เก็บบินไป มันจะลงไปเอา item พี่ พี่ระวังนะแผนมันสูง
อ๋ออ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่เพราะว่าเขาไม่มีไม่มีอะไรปลื้มครับเขาเขาอยากลงมาเทียมเพราะเขาไม่มีอะไรกัน
พี่จำชื่อพวกแม่งเอาไว้ ไม่มีสมอง
โดนล่าง
ไม่ใช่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 ปลื้ม
โดนล่างไอเทม
ใช่ปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
มีสมองคือ
ดัง
ทำไม เออพี่ไม่ได้ชงมาทางนี้หรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่อ่ะไม่มีสมองไงเคนเดนสามดาวไอ้เหี้ยพีอะ
แล้วทำไมมันสามบาท
เอาก็ต้องเอาแบกแล้วเกียร์กดเป้ามันมาอย่างเดียวเลยอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
แม่งมาไม่หยุดเลย
นี่ไงไม่มีสมองได้เคนเดนอะไรมาซูเปอร์ซูเปอร์แฟน
สองสามเลยนะ ก็
พี่ ทำไม เคซันเต้มัน มันเป็นสามบาทอะ มันไม่ใช่หนึ่งบาทเหรอ
ก็ตัวหนึ่งบาทแล้วเป็นสองดาวก็เลยเป็นสามบาทไงเอ้ย starter kit มีสองคนนะอีกคนนึงเอาอากาลีมา
อ๋ออ๋อ
ฮาริมา
มันได้อากาลีอะ
ลืมไป
ผมได้บิดแข็ง
ฮุกมันเด็กวาย
อยากทำอยู่พี่
ที่ผมรีกีตาร์ก่อน โหแม่งรีกีตาร์โคตรรัว
เฮ้ย ผม อันนี้ผมเพิ่งเห็นว่ามันเป็นธีมดนตรีซะส่วนใหญ่ใช่ไหมพี่
ปื้มเปลี่ยนตัวละครลงในสนามเพลงเปลี่ยนได้นะนี่ปื้มปื้มปื้มดู live stream พี่อยู่ปะถ้าปื้มกด
ผมไม่มีทางเปลี่ยน
setting ใช่ปะปื้มกด
ดูอยู่
กด sound แล้วปื้มก็เพิ่ม master volume กับ music volume ร้อยนะ
เปลี่ยนเพลงตาม comp เหรอพี่
อ่าใช่ครับ
อืม งี้ผมก็ต้องเลือกเพลงที่มันเลือก comp ที่มันเข้ากับตัวละครผมมาเดไอตัว Little Legend อะ ตึงตึง
ใช่ใช่
ตึงตึง
อะไรตู่ตู่อะไรนะ
ซิป
เขาออกไปแล้วพี่เขาออกไปแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่
สาบแช่งแม่งอีก เอาเอกเฮ้ยนั่นไงเซนาถือธนูอะเอาใส่
ก็ยังก็ได้อยู่พี่
Rapid Fire Cannon ให้มัน
ไม่มีอุ้ยไม่มีลาบิดไฟ
เดี๋ยวเขาก็ปรับคืนมาเชื่อผม ผู้พัฒนาเขาทำใจไม่ได้หรอก
เขาคือใคร
เขาทำใจไม่ได้หรอกที่แบบ อุ๊ย
ผมเก็บเวลอย่างเดียวนะเดี๋ยวขึ้นเวลเดี๋ยวไม่ทำอะไรเลย เดี๋ยวเราขึ้นตรงนี้เลยไม่ว่ะเลือดเยอะ
เฮ้ย ทำไมแปดบิตมันมีตู้ arcade ด้วยพี่
เทปะคอมมันไง
ไปเล่นไปเล่นได้ไหมพี่ เดินเดินไป
นี่ไงวางปุ๊บมีตู้โผล่
ถ้าถ้าถ้าเราแปดบิตถึงหกมันจะมีสามตู้เลยไหมพี่
มีตู้เดียวไอ้ตา แค่มันแรงขึ้นเรื่อยๆเฉยเอาไปทำอะไรสามตู้เปิดร้านแล้วมั้งไอ้สัตว์
ไปเล่นกับเพื่อนไง
ว่ามึงเปิดร้านเองแล้วถ้างั้นนะสามตู้
นั่ง นั่งเล่น co-op กันไง เปิดร้านมันต้องมีห้าตู้ขั้นต่ำ
ตู้มันสั่นนะนะแกพอแต้มพอแต้มถึง
เอ้ยคล้ายปั๊มเชลอะดิ
ก็ <laughs> คนละอย่างไอ้สัตว์
อ๋อมันช่วย damage เหรอ
อ่าใช่ทุกครั้งที่แต้มถึงตามเลขตู้ arcade damage ก็จะปั๊มขึ้นไปเรื่อย
นี้ซิก อ๋อ ซิกอยู่อันนี้
ๆอ่ะปิ้งต้องลองคอมแควกแควกกุ๊กกูครับเขาบอก มันจะมีอยู่คอมหนึ่งแควกแควกกุ๊กกูอะไรนะเพิ่ม
คืออะไรเพนกวินเหรอ เพนกวินเหรอ
ฮะ
คอมเพนกวินเหรอแควกๆอะไร
<laughs> เนี่ยเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงเล่นของจริงใช่ป่ะเดี๋ยวมึงก็จะมีบทพูดแปลกๆเรื่อยๆอ่ะเพราะไม่ทำอะไรนั่งทำเพลงเดียว
โอ้ย ผมถึงไม่เล่นไง ช่วงนี้จะสอบอยู่ เดี๋ยวแม่งไปสอบแล้วแบบ <laughs> มีวงแรปไหมพี่
ไอ้นี้อยากชนะแง่บวกช่องมา
มันมี
ผมชอบเขาได้แชมป์
ลงของพี่
มันมีเพลงธีมเพลงแรปแรปไหมพี่
รูปด้วยอ่ะ
อันนั้นมันให้เดี๋ยวไหนวะ เออวะ บวกหนึ่งช่องแล้วให้แชมป์ดู เขาให้เล่นหนึ่งบาทสามดาวไง
นั้นน่าจะเด็กสมองน้อยเขาเล่นกัน
ถูกต้องครับ
อุ๊ย
เอ้ย เขาเล่นกันทั่วบ้านทั่วเมือง
ไอพี่ ไอพี่จัดการดิ
เราทำไม่ได้อะดิ นี่
มันยากไง
ย้อนกลับไป ย้อนกลับไปเลย แต่ แต่ก็ไวเกิน ไอ้ ไอ้เคนเนนสามดาวเมื่อกี้ ใครไม่รู้อะ
ไอเดียพีไอ้สัส
<laughs> แต่คนในทีมเราเนี่ย โคตรไวเลย ขนาดผมว่าผมก็ ก็ระดับหนึ่งนะ แต่นี้
ผมระดับหนึ่งเลยนะผมยอมรับแบบว่าผมระดับหนึ่ง
ผมไม่เคยระดับหนึ่ง ผมก็ระดับหนึ่งนะ แต่ผมไม่เคยเร็วขนาดนี้นะ โอ้โห นู่นนะ เกือบสี่อ่ะ ถึงจะได้สามดาว
วิ
มันเป็น headliner พี่มันก็เร็วอยู่แล้วปะ
ผมมองว่าระบบ
นั่นคือ headliner
ถูเส้นไง บีปี๊บอะรู้จักปะบีปี๊บ ปื้มไม่ทันปื้มปี๊ปี๊บ อันนั้นโรดรันเนอร์โอ้โหปื้มเมื่อไหร่จะพูดสักทีอะ
อะไรคือ Road Runner ถ้าถ้าพูดถึงถนนแล้วผมนึกถึงเรลซิตี้พี่
หนักกว่าเดิม หลังจากกูก็โดดใส่หน้ามึง
ผมอยากจะขับแท็กซี่
กูก็โดดไต่กำแพงใส่หน้ามึง
มันเป็นเกมที่ทำให้ผมไม่อยากขับรถเลยนะพี่
แล้วอยากขับอะไร
ขับเรือสำราญ
ลานนี่ลานลานไหน
ลานโบว์ลิ่ง กิ้งไปเลย
ลิงนี่ลิงยังไง
ลิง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 มาได้หมดอะตอนเนี้ย พี่ชงเหมือนไม่มีใครที่พี่ชงเลยตอนเนี้ย
ไม่มีทุกคนตั้งใจเล่นกันอยู่
พี่ชงเหมือนพี่เหงามาตลอดแล้วพี่อัดอั้น
ใช่ใช่
เฮ้ยคนดู ช่วยหน่อย
เอานี่ไปเก็บเหรอ
ถึงไม่ฮาไงพี่
อะไรนะ
มันต้อง
คนอื่นไม่ฮาแล้วพี่ปื้มไง
น้ำตาจะไหล เรียกพี่แคทบอยมาแป๊บ
โอ้นั่นนั่งหลับเลยเปล่าหรอกถ้ามึงไม่ได้เล่นไงถ้ามึงเล่นมึงก็อย่างเงี้ยเพิ่ม
ถ้าผมเล่นผมโวยวายตลอด
ไม่ใช่มึงไม่รู้เอ๊ะนี่ตัวอะไรวะโอ้ยตัวอะไรวะ
เอ้ย แต่ผมมีเทสในการเลือกเลือกคอมแรกของเซตเซตนั้นแล้วตลอดเวลา
ชื่ออะไรชื่ออะไรชื่ออะไร
ผมจะ
ฮะ
อันนี้ผมไม่ได้ชง
ไม่ใช่ก็ถามเฉยๆไงว่าแบบเออ
ผมไม่รู้ชื่อไง ตอนนี้ผมยังไม่ได้เล่น ผมไม่รู้ชื่อ
อ๋อ
คือคอมไหนก็ได้เว้ยที่มันแบบว่ามีรูปป้องกันหรือรูปแบบต้านทานเวทมนต์อ่ะ
อ๋ออ๋อ
ผมจะเอาคอมนั้นให้สุด
ไอ้ที่ผมจะพูดอะไรวะเอ่อ Birthday กับ Headliner นี่ค่อนข้างเข้ากันนะแบบสมมติเราไม่มีตัวแบบสองดาวใช่ป่ะเราก็แค่รอ
ชื่อปื้มครับ
Headliner มา เราเนี่ยเหมือนเมื่อกี้ที่ผมเปลี่ยนเป็นอาเฟเออแค่นั้นนะโง่ดิ
ผมเอาเฟสี่บาท
เฟสองบาทลีดป่ะว่าลีดดีสุดเหมือนเดิมอะ
นี่ทำสามบาท เอ้ยห้าบาท
เฮ้ยพีหายนั่นดิโอ้โหพีไม่หายเนี่ยไอ้รีคอมไอ้สัตว์
อะไรพี่ ผมไปแพนโดล่าไอเทมละ
ไม่เอารีคอมหรอวะ
กลับไปนั่งสมองตายกับแพนโดล่าไอเทมดีกว่า
อู้บาท
ผมไม่เคยหยิบเลยนะไอไอรีคอมอะ
ให้บาทผมมาเลยวะ แต่บาทผมไม่มีแจ๊สเลย แจ๊สต้องไปรอเวลหน้า
ถูกต้องแล้วนี่
ไม่รู้ผมรู้สึกว่าเพนทคิวกากอะแบบเล่นไปรอบนึงมันมีแต่ damage อะแล้วมันไม่มีอะไรมากันตัวหลังเลยอะ
ก็ตัวหลังแต่ของแท้ง
เออแม่งเหมือนต้องเล่นงั้นแทน เอาตัวหลังแบบให้ถึกหน่อยๆให้มันไม่ตายไวอะตายไวใช่ไหมตัวหลังเอ้ยอย่างนั้นหนึ่งเนี่ยฮัลโหลมอเตอร์ไคกาเลนเอ็กโคเนี่ยไม่ยากมั้งตีโลพร้อมกันสามตัวใครเขาก็ทำกันไอ้ผมลงฮาร์ดสตีลดิกาไม่เพิ่มดูพี่มีรถวิ่งก็ผ่าน
ฮัสติลผมชอบนะ เวลาเจอตัวระยะประชิดอะ
จริงแล้วตีตีแล้วเสียงดังยังไง
เป้ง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 
แตกกูว่าแตก
แผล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  ตีแบบ
ไอ้นี้สรุปมันต้องชนะเหรอฮะซิลอะ
เล่นใหม่อีกครั้งหนึ่งมันไม่ต้องชนะเหมือน stack ครบมันก็ปลดให้เลย
มันสี่ turn นะเท่าเท่าที่พี่อ่าน
นั่นแหละที่สี่ turn มันเก็บเก็บได้เท่าไหร่ก็ปลดอ่ะ
เออเนี่ย
ยิ่งยิ่งแพ้เยอะยิ่งดีอ่ะเข้าใจไหมพี่
ได้ heart จากการฆ่าศัตรู
เออ
แล้วก็ถ้าแพ้ก็คือจะได้สี่เอ้ยไม่ใช่มันบอกว่า every สี่
ใช่
combat เนี่ยจะเปลี่ยน heart ไปเป็น power reward ก็คือทุกๆสี่ turn
คือยิ่งแพ้เยอะยิ่งดีผมว่า
อะไรนะ
ยิ่งแพ้ยิ่งดี
อ่าใช่ใช่ใช่ถ้าน้อยอ่ะต้องต้องบอกว่าถ้าน้อยอ่ะยิ่งแพ้ยิ่งดี สำหรับ Heartsteel แค่สามแบบเนี้ยเพราะมันได้ทีละหนึ่งหัวใจไง
ใช่
แต่ถ้าเยอะๆก็คือกดยอมแพ้เลย
นี่พี่เอเรียว
กูไม่เล่น Heartsteel เล่น Birthday แต่แต่หยิบไปเรียวไป
อ๋ออ๋อลืม
คุ้มเพราะว่าเพราะว่าข้างหลังไม่มี damage อ่ะเราได้คีย์ละเอเรียวเป็นอะไรเอเรียวเป็น Lapis หรืออะไรอ่าใช่เอ้ยไม่ใช่อ๋อเอเรียวเป็น Big Shot ใช่วะอันนี้ก็เรียกเป็นอะไร
เอเรียวเป็นอะไรวะ
ห้ามเปิดห้ามเปิด planner ดู
มันเป็นไอไอแรพิดอะไรใช่ป่ะ
Big Shot ไปควาย
แรพิดหรือเปล่าจำไม่ได้ ฮะ
Big Shot Big Shot
ไม่ก่อนเหรอจำไม่ได้เออนะเคลินนี่ป่ะโอ้พี่วันที่สองใครจำได้วะ
เออ ก็ใช่ไงกูยังจำอะไรไม่ได้เลย
เออ
ไอ้ปื้มชื่ออะไรนะอ้าว
อ๋อนี่วันที่สองเหรอ
แปลก
วันนี้วันที่สองปื้มชื่ออะไรแต่พี่เลือกชื่อผมอยู่ พูด เล่น แอล อาร์ ลองเลยไปตีเอาจิงไปฟาร์มเวลก่อนเอ้ยเอาจิงไปเก็บเวลก่อนพี่อุ้ยโอ้โห
เวลเจ็ดเราจะได้สามบาทใช่ไหมครับเวลแปดเราได้สี่บาทเวลเก้าได้ห้าบาทเวลสิบเราก็ได้ห้าบาทอีกทีนึงจริงๆเออเออผมรู้แล้วถ้าถ้าถ้าคุณเลี้ยงเลือด Birthday ดีๆใช่ไหมสิ่งที่โกงก็คือตอนเลเวลเก้าอะครับคุณได้ห้าบาทมาใช่ไหมแล้วคุณก็หา headliner ตัวนั้นอีกรอบนึง
<laughs>
แค่
โอ้โห
ทำฟ้าบาทสามดาว
นั้นเลยเว้ย เออแล้วทำห้าบาทสามดาวชนะไปเลยแบบขึ้นเก้ามันจะได้ตัวหนึ่งใช่ไหมแล้วคุณก็ขาย
เออว่ะ
headliner ปัจจุบันแล้วคุณก็ หา headliner ของตัวนั้นมาที่คุณได้อะ
เผลอปรับ Birthday ใหม่ ต้องเวลสิบเท่านั้น
เวลสิบไม่ใช่ตัวหกบาทเหรอครับ
แต่เอาตรงๆนะปรับมาให้ตันเวลทรงเวลสิบอะไรผมก็ไม่เคยเห็นค่าแม่งหรอกเพราะผมตันตั้งแต่เวลหกแล้ว
แล้วปื้มเวลอะไรครับ โอ้โห
เวลเจ็ดยังว่ายากอยู่เลย
ทำไมเวล ทำไมเวลจบเร็วจังเลยจับเขาปรับ cap มาแล้วปื้มมันขึ้นหกเจ็ดแปดง่ายตอนนี้มีแค่เก้ากับสิบขึ้นยาก
ผมเพิ่ง อ๋อเหรอ ผมรู้ว่าเกมนี้มันตันที่หกด้วยนะเอาเอาที่ผมรู้เลยนะนึกว่าตันที่หกที่เจ็ด สงสัยผมเล่นผิดเซิร์ฟ
แต่ผมผมมาดูช่อง NaKaMa ปุ๊บว่าผมเพิ่งรู้ว่าขึ้นเวลเก้าได้
ผมเพิ่งรู้ว่ามันมีถึงมันมีเกินแปดไปด้วยผมเพิ่งรู้ตอนนั้นนะ ผมเข้าใจผิดมาตลอด แต่คนเรามันแก้มือได้
มีคอมเล่นเพลงรถแห่ไหมครับผมครบสี่ turn เองนะ อาเทอร์หน้า
นี่ถามว่าพี่
ทุกกล่องแม่งสั่นเลย
เออนั่นแหละกล่องมันสั่นแสดงว่ามันจะเปิดเทิร์นหน้า
กล่องมันจะบ้วนออกมาแบบมันจะอ้วกออกมา
พรุ่งนี้โดน nerf แน่เลยฮาร์ดซิล
ใช่ฮาร์ติวโดน
ฮาร์ดซิลอะโดน
nerf แล้ววันเนี้ย
nerf แน่ มัน nerf ไม่หนักเท่าไหร่ไง
ก็มันน่าจะรออีกวัน เดี๋ยวเข้าเข้า
อุ๊ยอี
loop เดิมปะ
ดี เอ็ม
คอมคอมอีคอนเล่นไม่ได้จริงเสมอเข้าจริง
ยิง
<laughs> โง่เด้สามบาทใครปึ้ม เนโกเนโกเป็นเฮียอะไรวะกาเดียน โอ้ไม่ได้ห่าเลยเลยสัตว์เนโกปึ้มเนโกเป็นเฮียอะไรวะ
อืมก็คล้ายๆอยู่นะพี่มันเป็นกิ้งก่าพี่ไม่ใช่ตัวเหี้ย
อ๋อ มีใครสรุประบบเลเวลผมได้บ้างไม่มีเวลาเล่นเดี๋ยวผมไปลงให้ในเฟซอะเมื่อไหร่กูจะได้ฟีโลเอ็กโคฟีโลมอร์ไคเซอร์ฟีโลกาเลนกูรอมานานมากแล้ว กล่องเปิดตอนไหนกล่องเปิดทุกๆสี่ turn ครับก็เนี่ยสี่ turn ที่สู้กับคนนะก็เนี่ยอันนี้ turn ที่สี่ที่ผมสู้กับคนไม่ไม่จำเป็นว่าต้องชนะหรือแพ้นะครับไม่จำเป็นทุกๆสี่ turn เล่นได้เลย
โอ้ยคือออกสามดาว
อะไรนะ
นี่เจอยาสุโอะสามดาว
นี่เดี๋ยวผมจะตายแล้ววะเมื่อไหร่ผมจะเข้าได้เข้าไม่ได้
นี่พี่กล่องเปิดแล้วกล่องเปิดแล้ว
ฮะมันบอกว่ามันบอกว่าแชมเปี้ยนเต็มข้างหลังไอ้สัส
อะไรวะเต็มยังไงอะ อ๋อหรือมันได้สามตัว
น่าจะได้น่าจะได้เยอะกว่านี้มั้งอุ้ยวอเตอร์ฟอร์สป่ะคนดูไปป่ะ
โอ้พี่แพทริกไอ้เหี้ย
<laughs> ขึ้นแสงเลย
ผมเคยเริ่มมาแล้วครั้งหนึ่งไอ้ Waterfall
เป็นยังไงมันเป็นยังไง
ผมเลิกเล่นเกมนี้ไปเลย
อ๋อมันได้สามตัวพอดี เฮียตัวไม่ซ้ำกันสักตัว ผมขาดใครวะอ๋อขาดเซตโจโจ้ เฮ้ยนี่ไงโอสาม โอ้เฮียข้างหลังกูตายอย่างไว มันทะลวงเซนติเนลผมได้ไงวะต้องยืนริมๆขึ้นเก้าทันไหมเนี่ยตายก่อนไหมเนี่ยโอ้ย สามบ้าสามตัวแต่ไม่มีตัวที่พี่เล่นทั้งตัวผมงงมากเลยผมรอมานานมากเนี่ย เอ็กโคการเลนโมเดไคเซอร์นานโคตรๆอ่ะ ตั้งแต่ด่านสองแล้วมั้งนี่ด่านสี่แล้วนะ ไอ้นี่แค่ตัวเดียวกูยังหาไม่เจอคืออะไร ดูดิคืออะไรอ่ะ สี่บาทได้ใครให้สี่บาทเอสเรียวเอสเรียวแม่งรวมล่างข้างบนให้ เปลี่ยนของ เอสเรียวเป็น big shot ผมมี big shot ปะ ลูลูไป ไอ้ไหนมีอีกแผนก็คือทำให้เรียวสามดาวครับ เราได้เอสเรียวมาใช่ไหมถ้าเกิดเราขึ้นเก้าไม่ได้อะผมมองว่าได้สองแผนวะ เอสเรียวผมไปไหนแล้วเนี่ยอ๋อขวาปุ้ม two shot two shot ตลาดใส่มัน cast ช้าหน่อยนะเพราะว่าไม่มีบูบับ two shot พิว อุ้ยแม่กันชิปหลบลักเลเซอร์วะที่ตัวละครมันเวอร์วะ
พี่เพลงติดลิขสิทธิ์
ไม่ติดเอเรียวผมขาดอะไรขาดบูบับนั่นแหละแต่จริงๆผมอยากใส่ไอ้นี่เอเรียวอะ อ่าผมว่าใจแอนไปเลยเว้ยบูบับน่าจะไม่จำเป็นปะมานาแค่สี่สิบเองคือตัวมันไม่ใช่ตัวเวทอะตัวมันคือตัว เอ ดี นั่นแหละเฮ้ยแต่เราใส่นาชอเอ้ยนาชอก็ได้นี่หว่าเออคนดูเราหยิบธนูมาผมว่านาชอเอสเรียวตอบโจทย์ มานาน้อย ได้การเล่นมา big shot มีใครบ้างวะ big shot ห้าบาทมีจิน เทนนี่ ขายขาย อ่ะผมจะขึ้นเวลเก้าได้ละอุ้ยดัดคุง ดัดคุงเวลแปดจินสองดาวว่ะ กูช็อตพิว จิ้วอุ้ยสัตว์จินอุ้ยรีเหลือคาเซนเต้ตุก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 โดนเตะออกนอกกระดานแน่มึงไอ้กระจอก นี่
อืมมาด้วย
เรียบร้อยโดนปลาชานมใส่
เป็นไงล่ะ
โอ้ยสู้บาทไม่ได้
ตันและยาสุโอะก็ฟัน
บาทไม่ได้เกิน
เฮ้ยผมครบสี่ turn ยังเนี่ย turn หน้า turn หน้าครบสี่แล้ว สี่เราก็ได้ของจากฮาร์สตีลเออขึ้นเก้าขึ้นเก้าห้าหนึ่งเนาะขึ้นเก้าห้าหนึ่งได้ห้าบาทตัวนึงอืมห้าบาทถ้าห้าบาท ห้าบาทดีสุดชื่ออะไรนะปื้ม
ใช่
ห้าบาทดีสุดน่าจะเป็นจิน เพราะว่าเป็น big shot
เลือดไม่เห็นเพิ่มเลย
อันนี้เน็กเล่นอะไรนะรอบเนี้ย
เล่น อี ดี เอ็ม
อี ดี เอ็ม เหรอ
ใช่ครับแต่ยังหาเซตไม่เจอ
อี ดี เอ็มเล่นไงมันจะมันจะมีเหมือนแบบลูกแก้วเออเห็นละ
จะมีลูกแก้วนี่ให้เออ
ลูกแก้วข้างหลังใช่ไหม
อ่ามันจะบอกอยู่ว่าแจ็คได้เท่าไหร่
อ๋อมันบอกอยู่ทำอะไรได้นี่หว่า ลัก
ใช่
มีแจ็คมีลักมีแซกเอาแล้วถ้าเราแปลง อี ดี เอ็ม อ่ะ
เออว่ะนี่ผมก็ไม่รู้ว่ามันแปลงได้เหรอ
เออว่ะ
ไม่ได้นี่ไม่มีตา
อ๋อเออว่ะเออ อี ดี เอ็ม แปลงไม่ได้อ่ะแล้วมันมี อี ดี เอ็ม ห้าได้ไง
อ๋ออ่าคือ
น่าจะ
เฮ็ดดีไปเปล่าพี่
เราเป็น
Augment ป่ะ
headliner ไงพี่
อ๋ออ๋ออ๋อก็เออเพราะมันมีสี่ตัวมันห้าได้อยู่แล้ว
แต่จะตายแล้ว
เชี่ย วิทยาศาสตร์ว่ะ
จะตายเลยวะ
สี่บวกหนึ่งเท่ากับห้านั่นมันคณิตศาสตร์นี่หว่า
แดกตีนกูไว้สัตว์
ไม่ผมกำลังเล่นเกมการ์ดอยู่
อ๋อการชื่ออะไร
ยูกิโอ อ้าว
นึกว่าจะโอ๊ย
พี่ทำไมผมต้องโอยวะ ทำไมผมต้องโอยวะ
โอ้จะถามชื่ออะไรชื่ออะไรเนี่ย
อ๋อโอ๊ย
ไปดาวกูอีกเหี้ย
อะไรนะ
ไม่ได้บูบับจินว่ะอยากได้บูบับจินมากเลยว่ะ อ่าใจแอนนะครับ แล้วเราเหลืออะไรให้จินเดีย อ๋อจินอันนี้ จินอันนี้จินอันนี้ ขึ้นเก้า แบม อือหือเยจินกูหัวส้มมาเลยสัตว์ ไม่
มันไปย้อมผมมาเหรอ
อ่ะฮาร์สติลห้าแทน ถ้างั้น โยกหน้ามาเป็น member ไอ้นี่เป็น damage เวทใช่ไหมงั้นยัดเลย มาฮาร์สติลห้าว่ะ ทำไงให้เจ็ดอ่ะต้องต้องต้องมีบวกหนึ่งใช่ไหม ไอ้ใครยกนามาคณิตอุ้ยจะหนึ่งขวบแล้วคุณครับแป๊บนึงนะขอบคุณสำหรับสิบเอ็ดเดือนหรือเดือนสิบสองด้วยนะครับ
โอ้โหจะตายอย่าเพิ่งตายได้ไหม
ใช่ไหมเน็กมันต้องมีบวกหนึ่งใช่ไหม
อ่าพี่ต้องมันเป็นมันเป็นเอสเรียวนั่นอะ headliner อะ
เออไม่ใครก็ได้เว้ยจริงๆแล้วอะ
หรอไม่นะมันมันแล้วแต่มันบางตัวไม่บางตัวไม่ให้นะ
ไม่ให้คืออะไร
บางตัวไม่ให้ headliner ไงเฮ้ยบางตัวไม่ให้ Heartsteel ไงอย่าง
มันไม่ได้มีบนกับล่างเหมือนกันทุกคนเหรอ
อ่า
ในความเข้าใจพี่อะเข้าใจพี่คือมันมีบนกับล่างเหมือนกันทุกคน
จะบอกไงดีวะ หรอนั่นสิ
อ่าโลทีหนึ่งปั๊บ ได้เคสลีนลาปิดไฟ เมื่อไหร่เอ็กโคอยู่สองดาวไอ้สัส ต้องมีทุกอันเดี๋ยวมันแค่ดวงเราอะยกเว้นอันที่เป็น trade แบบเฉพาะอะเหมือนเคนอะ wild card ก็จะไม่มีมีทุกอันสุ่มเหมือนเซตอะเซตบางทีพี่ได้ อี ดี เอ็ม บางทีพี่ได้คาวไดเวอร์
ผมให้ผมได้ข่าวไดเวอร์ไอ้เหี้ยควย
<laughs> เฮ้ยด่าอะไรอะ
อ่าโทษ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  เหี้ยโลแทบตายไม่ได้ข่าวไดเวอร์ไอ้เหี้ย ไม่ได้มาสองรอบนะ
ทำไม เกรี้ยวกราดจัง
โอ้แล้วดวงมันชอบ diff อย่างเงี้ยแหละที่ผมต้อง roll แล้วไอ้ชี้จะส่งหัวควยนี่ออกจากเกมดิสัตว์ว่ากูจะไม่พูดแล้วนะบอร์ดกูบอร์ดกูระเบิดอย่างไวไอ้เหี้ยบอร์ดยาโซเนี่ย
เหี้ยผมแพ้
ผมไปลองเล่นมารอบหนึ่งแล้วพี่ยาสึโอะแม่งแพ้แค่สี่บาทสามดาวแค่นั้นแหละ
ติ๋งต๋องไอ้ห่า
มาเล็งเออ
ดิสโก้ ที เอส ทำไมกูไม่ได้ตัวห้าบาทเลยวะ ไม่เล่นฮาร์ดเซลแล้วนะ ผมจะตายแล้ว เดี๋ยวดับฮาร์ดเซลเหลือสามพอเอาอยู่นี้ออก อู้ทูช็อตหายไปเลยพี่เห็นป่ะเมื่อกี้
ใช่พี่หายไปเลยแนวหลังอะกำลังหายไปเลย
โดนอีก
โอ้ย
ดูอีลาวีกูไอพีตายวันไหน
โอ้ยห้าบาทสองดาวไปแล้ว
โดนกูลงโทษคืน จินตา เค ดี เอ ผมต้องการจินครับ เฮ้ยแล้วเมื่อกี้เราชนะเคนไม่เห็นดอกตังค์ให้ผมเลยวะ ตัว อืม เอ้าเราลูเชียนสองดาวแต่ว่าไม่ได้ลง บัตเตอร์เคนครับ เอาตัวหน้ามาแบกด้วย เฮ้ยเดี๋ยวนะเซนติเนลผมหายไปไหนตัวหนึ่งอะ อ๋อผมไป drop คาเซนเต้โอเคเดี๋ยว drop ไปเรื่อยๆ เอ่อจินเบนไม่พอ เหี้ยจินมันไม่ยิงจริงด้วยว่ะพอเบนไม่พอสี่อะ สัตว์เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อ๋ออ๋อตายยังอ่ะอย่าพึ่งตายได้เปล่า
ลาก่อย
ฮ่า อ๋อยังอยู่
ไอ้ทีแข้งไปแล้วเมื่อกี้
วิได้ของ อุ้ยได้ของแสงว่ะ เอ่อเอาอันนี้ออก นี่สองดาวหน่อยดิวะ ยอลิกสองดาว อ่านี้นี้นี้ นี้ อ่าพลาดด้วยครับต้องเอาจริงต้องเอาบิทแข้งลง เช่นแบกก็ได้ปะ จอกเกาะคิใจแอน เคนกระจอกว่ะ ตัวห้าโก
เอายาสึโอะที่เนี่ยไปจากเกมทีขอร้อง
<laughs> ตัวห้าโกข้างหน้าแม่งกระจอกกันหมดเลยวะเรียกกูจะเป็นบอร์ดเลเจนดารี่แล้วนะตอนนั้น <laughs> เลียวฮะเนี่ยไอเลียวฮาสติลเห็นป่ะบอกแล้วมันมันได้เว้ยเน็ก
ดวงผมไม่ดีทั้งนั้น
โอ้โฮ พี่ไอซ์เคยปิด ปิดเน็ตเปล่า หมายถึงว่าปิดเราเตอร์เน็ตเปิดปิดเปล่า?
ทำไม
เล่นเน็ตผมเร็วขึ้นเยอะเลย เพราะผมไม่ได้ปิดมา ปีหนึ่งเต็ม
เราเตอร์เหรอ
ป้อม
ๆ ปิดกิจการ เออนั่นแหละตอนแรกเน็ตผมเวลาโหลดมัน
จัดการมาเนี่ย
สอง เมกใช่เปล่า ต่อวิ อันนี้แม่งขึ้นไป สิบสอง สิบสาม สิบสาม แล้ว สิบห้า แล้ว นี่ผมอัปเดตให้พี่ฟังตลอดเลยนะ
เงียบเงียบดิเงียบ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 
สิบหก แล้วพี่
ไอ้สัส ยี่นี่อยากโดน
ศูนย์แล้วพี่ตอนเนี้ย
มันอยากโดนกูต่อยจริงๆแล้วอะ
หมายถึงพี่เหรอ?
โอ้ย
ฮั่นแน่ มีโอ๊ยด้วย
เดี๋ยวนะการเดียนมันมีใครบ้างวะห้าโกอ่ะอ๋อมีเหมือนกันแต่ผมยังไม่ทัน
พี่ไอ้นี่ตลกจัง
เดี๋ยว drop Sentinel เหลือสองครับลงการเดียนไป
ได้พี่
อีลาวเนี่ยเถื่อนสุดแล้วในห้าโกถ้าถามผม ตัวแทงที่เถื่อนที่สุด
ยืนนานๆอะ
ยื้อได้มี damage หนวดพังเสกหนวดเดี๋ยวกัน loop ไปเรื่อยๆ โอ้ legendary board มาแล้วเว้ยน้อง
โอ้ย
โอ้ legendary board ตัวนี้อลังการงานสร้างมากเลย
ได้พี่
ห้าสอง โซน่าแทน แทนนี่ ก็เทรดเทรดแทนอันนี้ไปก่อน
ฮะ
ขายโซน่าเอาเอาฮิวขายนี้
ได้
จริงๆต้องเป็นบิทแข็งแทนมอเตอร์ไคเซอร์เอ้ยไม่ใช่อ๋อเจเนโรสองเพราะว่าสองตัวนี้โอเคเพราะว่าตัวห้าตัวห้าทอง เทสตีกี่ช่องอ๋อเชียเทสตีช่องเดียวไอสัตว์ไม่เคยเล่น ตัวห้าทองมันไม่มี Sentinel นี่หว่า เฮ้ยอันนี้ตียาโอปะเนี่ยใช่ปะเนี่ย ใช่เอ้ยไม่ใช่ใช่ป่าวะเออใช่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 
ใช่
เฮ้ยยาโอ เรียวตายยาโอตาย จิน จิน จินกับ มานี่ดิยาสุโอะ
ไม่สรุปจินตายแล้วไอ้ไอ้เครื่องตีไม่หายใช่ไหม
เออหายหายหายพี่พี่ไปตัดคลิปตอนที่พี่เจอเน็กแล้ว มันเป็น auto attack สุดท้ายที่ก่อนที่จินจะตายที่เครื่องดนตรีมันยิงออกไปอะ
อ๋อโอเคดีละถ้าไม่หายที่โกงเกิน
เออ ไม่หายโค้ง เฮ้ย top four เลยเว้ย ไอ้ปื้มอยู่ชวนคุยเอายังอ่ะไอ้ปื้มยาเอายังอ่ะ
พี่ เน็ตมันยี่สิบเมก
ไอ้ปื้มยาเอาเอาเหรอ
ได้พี่
ไอ้ปื้มยาเอาเอาเหรอ
แรงกว่าเดิมสิบเท่า แค่เปิดปิดเราเตอร์เพียงแค่ครึ่งชั่วโมง
ไอ้ปื้มยาเอาเอาเหรอ คืออะไรวะคุยกับกูเนี่ย
หืม หืม
ไอ้เขาโฆษณาอะไรวะ
เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมซัมซิกสองดาวแล้วเอาไอ้เหี้ยเคนออก
สปอนเซอร์เข้า
ไอ้เคนเนี่ยตัวกากไอ้สัตว์
ได้พี่ ได้ครับ แต่ยาสุโอะดีนะ เวลา stun หรือเรียกกลับอ่ะ มันก็เข้าไปฟันเลยนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่นั้น
แหก
แอล อาร์
อ๋อเฮ้ย
ดีนะกูรู้หลายเกม
เฮ้ย
มา Legendary Board วู้ เชี่ยอลังการอ่ะผมชอบว่ะ ดูไม่รู้เรื่องเลย <laughs> ลูเชียนซ้ายขวาซ้ายขวาเยจินลุมเยจินลุมยิง
เชียร์ซูตี้ยาเซโอไม่ได้
ไอพียังอยู่ปะเนี่ย
ตายแล้ว
เอ้าตายแล้วเหรอ
แฮตี้ยาโอ
คอมมันเป็นยังไงคอมมันเป็นยังไง
มันเล็งเกิน มันเล็งเกิน
อันนี้มันโดน nerf มาแล้วเหรอ
โดนแล้วโดนแล้ว
โอ้โห
เราเหลืออะไรวะเราเหลือ ยาโซโอะกับ ที เอฟ Disco โอเค
ตอนเล่นเองไม่ได้รู้สึกขนาดนั้นไงเพราะผมโอ้สามดาวแค่ตัวเดียวแล้วก็ขึ้นเก้า
วันนี้อยู่นี่สามดาวด้วยดีกว่าเพิ่งเห็น
การเดียน
สามดาวทุกตัว
อยู่นี่เซนหน้า
อ๋อเทรดเราซื้อไม่ได้เพราะว่ามัน เออคือผมอยากได้ซิกสองดาวอะสเตเล็ก ผมไม่กล้าเปลี่ยนเพลงโซน่านะผมให้โซน่าฮิลไปเรื่อยๆคือตอนโซน่า cast มันได้โล่ไงเนี่ยได้โล่หกร้อยหน่วยเป็นเวลาหกวิ เอามาบล็อก damage พวกแม่งกันแหละมาเอ้ยยาโอมาแล้วยาโอมาแล้วไอ้ลูเชียนสไลด์ไปขวาได้ปะขวาลูเชียนขวาสุดโอ้ยอย่าสไลด์ซ้ายขวาซ้ายขวาแบบนี้ คนดู
ลูเชียนกับลูเชียนเล่นไม่เป็น
คนดูดูผมแพ้ดิ คนดูดูผมแพ้ดิ นี่อะไรอ่ะอันนี้อันนี้อะไรอันนี้อะไร อันนี้อะไร
อะไร
อันนี้อะไร
พี่
มีทุกเซตไม่เคยทำให้เราผิดหวังนะผมพูดเลย ทุกเซตที่สร้างมานะครับไม่เคยมีเซตไหนที่ทำให้ผิดหวัง แบบตัวหนึ่งบาทสามารถซัดกับ
หมอชอบพี่
value ได้อะไม่มีทุกเซตเจอทุกเซตนะครับไม่มีเซตไหนที่ที่ทำให้ผมผิดหวังไม่มีเซตไหนเลยนะครับ
เกมกาก
<laughs> เออเฮ้ยแต่แต่ Heartsteel value ค่อนข้างสูงว่ะอุ้ยแต่ Heartsteel ดีว่ะไอเน็กเอออันนี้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 มาพูดจบของ Heartsteel แล้วกันต่อให้คุณเล่นแค่ Heartsteel สามอะครับคุณสามารถเล่นยันได้ late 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 แบบ late ที่สุดเท่าที่คุณจะ late ได้แล้วคุณค่อยขายมันทิ้งเว้ยอืมแล้วก็เอา item มันมาทำประโยชน์เพิ่มเติม
ตามสีทองขั้นต่ำสีทองสีทองสีทองเรื่อยๆ
อะไรนะ
ถ้าชนะเรื่อยๆพี่ก็ได้สีทองเรื่อยๆ
อ่าไม่มันต้องรอสี่ turn นี่มันไม่ใช่สี่
นั่นแหละก็สี่ turn
มันไม่ใช่เออกลายเป็นว่าผมชอบเอ่อ comp econ เซตนี้ฮะมันไม่ใช่ econ ที่คุณจะเล่นยันสุดยันจบได้เออมันคือ econ ที่คุณเล่นเพื่อที่จะเอาอะไรบางอย่างจากมันแล้วคุณก็โละมันทิ้งออกจริงๆสามารถโละทิ้งได้ทั้งกระดานได้เลยอย่างเมื่อกี้ผมโละคาเซนเต้ใช่ไหมผมโละเอสเรียวออกอะไรเงี้ยเออ เนี่ยดีดีดี econ เนี้ยสนุก